กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วงผ่ากระแสโลกเป็นช่วงที่นำท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับการนำเสนอวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างและสร้างสรรค์เพื่อการก้าวทันกระแสโลกครับ ท่านผู้ชมครับในรายการเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทิ้งประเด็นไว้ว่า จากปัญหาวิกฤตการณ์ในโลกที่กำลังเกิดขึ้นนั้นพอจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้หรือไม่หรืออย่างน้อยก็ให้เห็นเป็นหนทางลางๆที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ดังกล่าวเราจะลองพยายามพูดคุยในเรื่องราวเหล่านี้กันดูครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้สังเกตไหมครับว่าการศึกษาไม่ว่าในระบบหรือนอกระบบในปัจจุบัน เราขาดสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญไปและการขาดสิ่งนี้ไปนั้นทำให้สังคมในระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับโลกนั้นมีปัญหานั่นก็คือการให้การศึกษาที่เราไม่พูดถึงปรัชญาหรือเป้าหมายของสิ่งที่เรากำลังเริ่มศึกษาเล่าเรียน ความสำคัญของปรัชญาก็คือทำให้ชีวิตของเราไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดจะมีเข็มทิศมีทิศทางมีจุดมุ่งหมายและมีเครื่องมือวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ตรงหน้าวิเคราะห์บุคคลที่อยู่ตรงข้ามเรารวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแวดล้อมตัวเราอยู่ผู้ที่มีปรัชญาจะมีเป้าหมายและมองตัวเองออกวิเคราะห์ผู้อื่นเป็นและจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้องรู้เท่าทันสาระสำคัญของเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับที่กล่าวถึงนี้เป็นกลุ่มของมนุษย์ปุถุชนทั่วๆไปซึ่งเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราๆท่านๆเราอยู่ในระบบการศึกษาของโลกทุนนิยมที่ผลิตมนุษย์ออกจากระบบการศึกษาเพื่อป้อนเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมและธุรกิจในระบบทุนนิยม เป็นระบบการศึกษาที่ถอดเมนบอร์ดบางตัวออกจากสมองและสำนึกของมนุษย์พร้อมกับใส่ระบบเซ็นเซอร์บางตัวเข้าไปทดแทน สังคมจึงเต็มไปด้วยมนุษย์ที่เปรียบเสมือน bio-robotic คือมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์ที่ไม่สามารถจะเข้าใจหรือวิเคราะห์ความเป็นไปของประชาคมมนุษยชาติที่มีโครงสร้างอันมหึมาสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างที่สุดได้และที่แย่ไปกว่านั้นมนุษย์บางส่วนถูกโปรแกรมมาจนกระทั่งไม่รู้ว่าตนเองนั้นคือใครมาทำอะไรอยู่บนโลกนี้และหลังจากสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วเป็นอันสิ้นสุดยุติหรือจะไปทางไหนต่อสภาพเหตุการณ์ดังกล่าวของสังคมมนุษย์นั้นมีให้เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่ทั่วไปครับ มนุษย์ส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประชาคมมนุษย์จะถูกใช้เป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจหมายความว่าการทำงานการบริโภคการพักผ่อนหย่อนใจ และกิจกรรมทั้งหมดของชีวิตจะถูกใช้เป็นปัจจัยให้วงจรเศรษฐกิจหมุนไป เพราะเมื่อมนุษย์มีการทำงาน มีการเดินทาง ในการเดินทางนั้นมีทั้งไปปฏิบัติภารกิจและการท่องเที่ยว การสร้างความมั่นคงให้ชีวิต เช่นการซื้อบ้านซื้อรถยนต์เป็นต้น ทั้งหมดนี้ถือเป็นการผลักดันให้วงจรเศรษฐกิจหมุนไป และจะทำให้เกิดรายได้ เกิดกำไร เกิดส่วนต่างของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากวงจรเศรษฐกิจเหล่านี้ก็จะไหลเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของผู้ควบคุมระบบเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับโลก ดังที่เราจะเห็นองค์กรธุรกิจขนาดยักษ์ในธุรกิจแต่ละประเภท จะเป็นผู้ควบคุมกลไกการค้าและเศรษฐกิจไว้ในมือ โดยมีผู้เล่นหลักเพียงไม่กี่รายในธุรกิจแต่ละประเภท โดยในสเกลระดับโลกก็จะมีลักษณะเดียวกันครับ ในทางกลับกัน ขณะที่การศึกษาระดับคนรากหญ้า คนที่อยู่ในระดับพื้นฐานของสังคม ไม่มีการสอนเรื่องปรัชญาและเป้าหมายของการศึกษาในแต่ละแขนง การศึกษาของชนชั้นสูงที่ควบคุมระบบของโลกทุกสาขาทุกแขนง กลับมีการศึกษาปรัชญาและเป้าหมายที่พวกเขากำลังกระทำอย่างลึกซึ้ง และมีการสืบทอดอย่างเป็นกระบวนการมาอย่างยาวนาน จนกล่าวได้ว่าสิ่งนี้อยู่ในสายเลือดของพวกเขาแล้วครับ กระบวนการควบคุมโลกนี้ทั้งหมดไว้ในอำนาจของชนชั้นสูงทางเศรษฐกิจกลุ่มนี้มีมาอย่างยาวนานครับ และบริหารจัดการจนเป็นระบบโครงข่ายแผ่ปกคลุมไปทั่วโลก ประดุจใยแมงมุม และชอนชัยซอกซอนเข้าไปอยู่ในทุกอนูเนื้อของประชาคมมนุษยชาติแล้ว การปรากฏและดำรงอยู่ของสภาพการเช่นนี้ จะทำให้มนุษย์ที่จนอยู่แล้ว จะยิ่งจนลงไปเรื่อยๆ มีสภาพชีวิตประดุจดังทาส โดยที่พวกเขาเองไม่ได้สำเนียกเลยว่ากำลังเป็นทาส และไม่ได้อยู่ในสภาพดังกล่าวแบบปัจเจกชน แต่จะมีการเผชิญกับสภาพดังกล่าวเป็นประเทศประเทศไปเลยทีเดียวครับ ส่วนกลุ่มชนที่เป็นผู้ควบคุมและครอบงำทางเศรษฐกิจ ซึ่งแผ่องคาพยพไปครอบงำด้านในสังคมการเมือง วัฒนธรรมด้วย ก็จะยิ่งเขม็งเกลียวอำนาจในการควบคุมของตนให้แน่นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ความมั่งคั่งของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จนกล่าวได้ว่า ในที่สุดกลุ่มชนที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจการครอบงำของพวกเขา จะต้องร้องขอจากพวกเขาแม้แต่เรื่องที่จะรับประทานอาหารสักมื้อหนึ่งเลยทีเดียวครับ ระบบเงินสดจะหายไปจากสารบบของเศรษฐกิจ การจับจ่ายใช้สอยจะผ่านระบบเงินพลาสติกหรือบัตรเครดิต ซึ่งประวัติในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั้น รายละเอียดส่วนตัวทั้งหมดของมนุษย์ทุกคนจะถูกเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลกลาง เพื่อใช้เป็นองค์ประกอบในการออกแบบรูปแบบการใช้ชีวิตที่พวกเขาต้องการให้มนุษย์ส่วนใหญ่เป็น เพื่อรับใช้โครงสร้างของระบบที่พวกเขาได้วางเอาไว้ เราได้รับฟังเช่นนี้แล้วอาจจะดูและเป็นเรื่องเกินจริงและอยู่ไกลจากจินตนาการไปสักนิดนึงครับ แต่หากเรามาลองพิจารณาดูดีๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะไม่ได้ไปธนาคารไม่ได้พบพนักงานธนาคารที่คุ้นเคยกันมานานพอสมควรเพราะใช้ระบบ iBanking อาจจะไม่ได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายมากมายนักเพราะติดต่อกันทางโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การทำงานก็ไม่จำเป็นจะต้องถือแฟ้มเอกสารหนาๆไปหากันหรือติดต่อกันทุกอย่างสามารถส่งผ่านโดยระบบการสื่อสารสารพัดรูปแบบสามารถส่งข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลได้ในเวลาเพียงชั่วพริบตาการจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆแทบไม่ต้องเดินไปเลือกซื้อด้วยตัวเองมีคนมา present ที่จอโทรทัศน์และเมื่อตกลงกันแล้วก็จ่ายเงินให้กันส่งสินค้ามาโดยแทบไม่ต้องพูดคุยกันเลยเรื่องพบกันนั้นจึงแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับ และนี่คือตัวอย่างพอสังเขปครับ แล้วก็ไม่ใช่ความผิดขององค์กรธุรกิจท้องถิ่นที่จะรับเอาเทคโนโลยีและกระแสนี้มาใช้เพราะนั่นเป็นเทรนด์หรือแนวโน้มของโลกถ้าหากไม่ปรับตัวให้เข้ากับกระแสก็อยู่ไม่ได้แต่เรากำลังพูดถึงระบบที่อยู่เหนือระบบขึ้นไปอีกในระดับโลกที่จัดการกับระบบนี้ทั้งหมดขึ้นมาเพื่อบีบให้องค์กรธุรกิจระดับท้องถิ่นในประเทศต่างๆต้องยอมรับในระบบของพวกเขาหลายคนบอกว่านี่คือชีวิตที่อิสระไร้พันธะไม่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมบงการของใครแต่หากเราลองคิดไตร่ตรองให้รอบคอบอีกทีครับว่าแท้ที่จริงแล้ว กำลังมีดวงตาที่จ้องมองและเห็นเราอยู่ตลอดมีหูที่ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดอยู่ตลอดเวลาและแทบจะสามารถบันทึกสถานที่ที่เราได้เดินทางไปแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตที่เราบอกว่าตัวเองนั้นเป็นอิสระอยู่หรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างควบคุมชีวิตเราอยู่แต่กลับทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนไม่ถูกควบคุม นั่นแหละครับคือระบบที่ทางรายการผ่ากระแสโลกของเรากำลังทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ กล่าวโดยสรุปที่สุดก็คือระบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพขาวเป็นดำคนถูกจะกลายเป็นคนผิดผู้ถูกกดขี่ก็กลายเป็นผู้กดขี่ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ โปรดติดตามรับชมได้ในผ่ากระแสโลกตอนต่อไปครับ